ฮายสบายดี วันนี้มาพบกับซองบะอิ้ง
สบายดีมาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราในเด้อขอบใจหลาย
วันนี้เราจะมารีวิวเฮือนปะตุ้ยเนาะ เฮือนปะตุ้ยกับเฮือนปะโล ไปเราไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปรับชมฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป อบรมกันได้เด้อเป็นกำลังใจให้เฮาแด่ ไป ปะตุ้ยก็นั่งอยู่หน้าบ้านเนาะ อัน ไอ้บุไอ้บุญ
อยู่ไส
ไอ้บุญก็กำลังอันทาสี
โอ้ย มีแหงดิ
กินกาแฟ ปะตุ้ยกินกาแฟ
ค่าไม่ค่าสีเราไม่ต้องเยอะ
ไอ้บุญนั่นเก็บรายละเอียดบัดท้ายเนาะ เอาสิให้นี่ปะปะตุ้ย สิให้
โอ้แต่มาต่อท่อน้ำแล้ว
อืมมื้ออื่นก็มาน้ำเข้าแหละ
ตัดกลางน้ำหมดแล้วนั่นเทสน้ำหมด ใช่ที่ว่า ว่าเอ๋บ่
เท
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวถ้าให้ไอ้บุญเราทาสีแล้วแล้วสิมาอัปเดตทางเบิดให้เบิ่ง
ที่เรา แต่ยังเทอะไรก็ได้
ใส่ละ มันนั่นเจ้าสิใส่ระเบียง
อืม มันเป็นระเบียบ
ใส่ระเบียงนั่งบอกเพื่อสิได้
โอเค มักเลย แต่ว่านั่งแล้วดีแล้วบอกนะ
ระเบียงนั่งกัน
ก็เลยมานั่งย้อนขาเลย
เฮ็ดเสาเนาะ ก็ขึ้นเสาสองอันนั้นแล้วกัน เท
นั่งรับลม
เทแล้วก็ติดกะโหลก
มักไงมักน้อยเอาแบบห้องดีเลย
อันนี้ก็คือด้านหลังเนาะ อันนี้แม่นเฮือนเฮา เฮือนเฮาอันนี้แม่นเฮือน ปะโลเนาะ จะมีก๊อกน้ำอยู่ข้างหลัง อันนี้คือห้อง อันนี้คือข้างหลังเนาะ มีดอกไฟดอกหนึ่ง คืออันเฮาเว้าไปสุดก่อนนี่แหละ อันนี้คือด้านข้างติดกับเฮือนใหญ่ ด้านข้างก็จะมีไฟ ไฟดอกข้างๆเนาะ ดอกหนึ่ง อันนี้เขาก็ย่างมาก็สิฮอดทางด้านหน้า นี่ฮอดทางด้านหน้าเนาะ อันนี้ด้านหน้า ด้านข้าง ข้างข้างหน้า เมื่อเอื้อนั่น ไอ้บุญ ไอ้บุญเราจะสิมาใส่อันแนวติดคันไดเจเจเนาะ ดอกไฟ ดอกไฟติดเสา อันนี้จ้ะ ข้างๆเนาะ มาคันไดประตุย ประตุยอนามัย เฮือนงาม ย่างเข้ามาข้างในเนาะ ข้างในห้องรับแขก อันนี้เคาน์เตอร์ อันนี้ประตู อันนี้ประตูของเยี่ยม ไขได้ อันนี้คือสวิตช์เปิดไฟ ปลั๊กไฟเครื่องกงเตอร์แมนอยู่ทางนี้หมดเลย แล้วก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ทางเจ็ดฝั่งนั้น อันนี้ก็จะเปลี่ยนบอลไว้แอร์เพดานเนาะอันนี้ ทางฝากฝากกันข้างๆของห้องรับแขกก็เป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ทางขวา มีช่องดูดอากาศ ประตูเนาะ ประตูไขได้ตัวนั้น ปลั๊กไฟ สองเบื้อง ฝั่งนี้ละแม่นอันไขอันบ่ได้ เป็นปิดตาย อันนี้ก็ย่างเข้ามาห้องน้ำเนาะย่างไปไขประตูอีกฝั่งคำหนึ่ง อันนี้ย่างเข้ามาห้องรับแขกอะ อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำเนาะประตูห้องน้ำจะมีปลั๊กไฟอยู่นี่ ไว้บางเทื่อเนี่ยเสียบอันมวดไดเป่าผม รีดผมก็สามารถรีดได้เฮ็ดได้ นี่ค่ะแนวดูดอากาศอันหนึ่ง ดอกไฟสอง สองดอก มาแล้วบ่าบิว โอ้ยมาละบิว ระวังมือเด้อลูก ลูกชาย ลูกชายปาโป้มา พุนาสำรวจอีกพุนา โอ้ยย่างเข้ามา อันนี้ย่างเข้ามาเนี่ยห้องน้ำกะ จะเป็นขั้นห้องอาบน้ำเนาะ อันนี้พื้น อันนี้ประตู ประตูนี้ออกไขประตูอีกฝากคำหนึ่ง อันนี้เนาะ อันนี้เข้าห้องนอน ไปห้องนอนได้ อันนี้เข้ามาห้องนอน อันนี้ออกไปห้องรับแขกเนาะ มีปลั๊กไฟอยู่อันหนึ่ง อยู่ใจฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นเพดาน แล้วก็จะมีปลั๊กไฟอยู่หั่น อันนี้แม่นแนวดูดอากาศมีอันหนึ่งเนาะ อันนี้จะมีล็อกหนึ่งไว้หั่น จะมีล็อกหนึ่งไว้หั่นเนาะ เอาไว้ใส่ตู้อันเครื่องนุ่งก็ได้ บิว ไปอาบน้ำแม่บิว อันนี้ประตูห้องนอนเนาะ ก็สามารถไขได้สองเบื้อง
สิอัดจังไดแม่
อหย่างบิว
อัดบ่
บิวเอ้ย บิวดื้อแท้ อาร์ตว่ะ อาร์ต อ่ะอ่ะ ประตู ติด ออกประตู ทางห้องรับแขก ตัวนี้ อยู่เครื่องกลางเลย อัด เอาอัดไว้
เดี๋ยวพอมึงกันโซ่อันมาอัดเนาะ บัดลูกเข้ามา
อัดไว้ลูกอัดไว้ อันนี้คือห้องรับแขก ย่างออกมาทางหน้าบ้านเนาะ ตัวนี้ ทางเทิงก็เป็นเพดาน นี่หน้าบ้าน มื้ออื่นมื้ออื่นให้ลิงเราอัน ตัดหญ้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยามฝนหญ้าก็จะหลาย ท้องฟ้างามๆ มาซื้อปิ้ง มาซื้อปิ้งห้านบี บีน้อย เดี๋ยวละ วันนี้เราก็ไปตลาดมา ไปซื้อปิ้งบีน้อย มากิน ไอ้ดิ่งอ่ะ ตัดหญ้าเนาะ อยู่หน้าบ้าน เมียนอนามัย น้ำเพิงน้ำเพิงเอาเครื่องมาแต่ตลาดมาส่ง มักไม้ กับมี โอ้ยทายแด่เจ้าของเฮือนเลย ปตุ้ยนางสาวเมยเนาะ บ่มีสปอนเซอร์ เป็นฟ้าข้างๆบ้านพอดีเป็นโฮมนี่ ฟ้าคำนี่ พอดีเป็นโฮมโฮมต้นไม้ ต้นไม้ สามสี่ต้น หน้าบ้านก็เป็นโฮมเนาะ มีของลินลูกเขาอีก เจ๊ฟังนี่ มาวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนฝากกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเอาลงกันได้เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย